ฮัลโหล สวัสดีจ้า โอ้ ขอบคุณค่ะใหญ่เลยเนาะ วันนี้น้องลิศกินอะไรเอ่ย โอ้โห สเต็กปลา โอ้ย สเต็กปลา เป็นไงลูกรสชาติ อะแฮมอะแฮมเลยเหรอ โอ้ย สเต็กปลา อร่อย อร่อย มัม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  ป้อนกับปลาด้วยได้ไหมคะ ได้ไหมอ่ะ โอ้ กินคนเดียวเลยนี่ ไม่มีป้อนใครเลยเนาะ โอ้ กินคนเดียวเลย ไม่ป้อนใครเลย ลูกมัมมัมก่อนแล้วนี่นี่มัมมัมตรงนี้ลูกลูก น้องอลิสมัมมัมตรงนี้ลูก นะมัมมัมก่อนแล้ว